น้องอยู่ท้องมันออกสีม่วงเล็กไหนเนี่ย
ฮะ จักแล้วเจ้าเฮ็ดสีม่วงมันก็ออกสีม่วงแหล้ว
เขายังไม่บอกขามเนี่ย
โอ้แต่ว่าความตั้งใจแม่นบักขามเฮ็ดบ่
ก็ยังไม่บอกขามแล้ว
หรือว่าเป็นแล้วเป็นน้ำกล้องเฮาบ่
เป็นน้ำกว้างดืออย่างตัวนั้นสีน้ำเงินเด้
อืม เออ
ตัวนี้มีบักขาม
อันนี้ก็ลายหยังบัดนี้ลายนี้มันลายหยัง ลายคือเก่าติ
แมนมีลายเขา
เอ้าเอาเฮ็ดลายเก่าคือว่าตัดแล้วซั่น
ตัดแล้วมันเป็นคนละลายเด้
แน่
อันลายลายพ่อแม่ลายหลายอย่างเด้
โอ้
อันนี้ลายขอสระโอเด้อันนั้นลายอัน ลายหวีกล้วย ลายคนละแนว
อันนี้ลายหยังก็
ลายขอสระโอ
ขอสระโอ
แมน
ผู้ใดตั้งชื่อให้
ตั้งแต่มันเป็นสระโอเด้
ฮะ
มันเป็นขอแล้วเป็นสระโอนี่นี่
โอ้ ใส่ ขีดไหม
นี่เด้
เดี๋ยวบ่ทันได้
ขอนี่เด้ขอนั่นนี่เด้
โอ้ขอสระโอขีดไหมดู
เออนี่มันเป็นสีแดงเด้
โอ้ขอสระโออ๋อ
ก็เลยเป็นขอสระโอ เลยตั้งมันคล้ายๆกันก็เลยตั้งขอสระโอ
มันคือสระโอก็เลยว่า
แมน
โอเค
อันนั้นเป็นขออันนั้นว่าเป็นอันนั้นเป็นอย่าง อันนั้นมันเป็นอย่างนั้นเป็นหวีกล้วยเนี่ยโอ้ขันบันได
อันนั้น
เป็นบันไดสวรรค์อะไรกันนะ อันนั้นเป็นบันไดสวรรค์มีลายบันไดสวรรค์มันมีลายหลายเลยหลายหลายเลยมีลายอ่ะเออลายหลายแนวมีลายมันขายง่ายก็ตัวแนว
เนี่ย
ก็เลยเฮ็ดแบบว่าอันนี้เป็น
ผู้คนเบิ่งแล้วเพิ่นมักแต่มีลายติผู้ซื้อ
ผู้คน สำหรับมันขายง่าย
ขายง่ายอ๋อ
แต่ติดน้ำไปกับนกล่ะที่แรกนี่ก็มาสิขายนกหลายก็มูนะ นกประหยอดท้องขายนะ
ยอดทองมันเพิ่มมันเพิ่มเนาะ
มันเพิ่มเงินอีก500พุ่นน่ะ
เพิ่มเงิน
อันนี้มันอันก็มันขายง่ายนี่มันเนี่ย
โอ้คนหันขายง่ายติ
แมน
เอาไปบ้านคนโอ้คนมัก
พอได้ขายมันก็ขึ้นโป่งไว้ไปสักแล้ว
เดี๋ยว
ราคาหลายบาท มันนับขึ้นไปอีกสีเท่าอันก็ว่าเห็ดสีเท่าได้ตรงละ
อืม
1,700 1,800เนาะเขาไปหยอดท้องมันเป็น2,000กว่าสีเท่าก็ตีราคากันไปสีเท่าเนี่ยมันสิติดตรงละ2,000อยู่
เออ อืม เด้
ราคาท้องแล้วที่นะมันจะได้ตรงละ 2,000ไปที่นะมันพ้นราคาเพิ่มขึ้นไปแบบนั้นนะ
อืมอืม
ก็เลยหยอดท้อง
นี่อันนี้อันผ้ามันหนาหนาเนาะ
ขาย
ก็มันหนาย้อนหยังจังได
มาฟัดดีแล้ว
ลังหูกระบางสินะ
มันอยู่กับฟัดแล้ว
เขาฟัดเขาแน่นดีสิเด้
แมนฟัดแน่นดีมัน
เออ
คันบ่ได้จ้างเขาก็ฟัดแน่นดีเด้เขาบ่ได้รับจ้างมันก็ของเองเด้
อัน แล้วฟืมนี่เกี่ยวบ่
เกี่ยว เพิ่มกับมูลค่าแพงเนี่ย
บ่ว่าอันนี้เขาฟืมจากอันคัน
ตุ้ม45
ฟืม45มันอัน
แม่น
นับจากอีหยัง45นี่
อันเพิ่นก็นับเป็นลบเหรอ
นับเส้นไหมคือนับอีหยัง
แม่นนับเสร็จไหม
45นี่ไหมจาก
45 ลบ
ลบหนึ่งมีจากเส้น
ลบหนึ่งมันเพิ่นเคยว่ามันเป็น80เซนเนี่ย ลบหนึ่ง80เซน
แต่
ไม่หนึ่งมันสี่
ไม่ไอ
สี่หนึ่งไม่หนึ่งมันมีสี่สี่ไหม
เคลียร์ นับเคลียร์มันตีลบนะ
แมน
อันนี
เขาต้องเคลียร์เนี่ยเขาต้องนับเป็นลบเลยเนี่ย
้ อ๋อ โอ้ ลบหนึ่ง
บ่นับบ่ได้อันนี้หกลบเนี่ยนะหกลบนี่นะ
ลบ เฉพาะอันนี้ก็หกลบ
แมนอันนี้ก็หกลบเป็น 12อันนี้ก็30กว่าก็เป็น45บวกกันไปเสียก็เปิดปนนะ
อืม บ่ กลายเป็น45ลบ
แมน
ลบหนึ่ง80เซนเออจะได้นี่
แมน ลบหนึ่ง 80จ้ะ
อ๋อ
คันเขาคนนี่เขาบ่นับก็บ่ได้ต้องใส่ไม้ต้องนับคนนี้
โอ้นับ
นับผิดก็ผิดแล้ว ต้องนับให้ถูกคุณแล้ว
โอ้
เวลาคนน่ะ
มันอันหมายถึงว่าสมมุติว่าอันนี้45เนาะ
แมน
ก็80ลบลบ เว้ย แม่นเนาะ
80เซนตัวไฟเอาตัวไฟ12กี้12กี้ตัวนี้กับไผสองเจียก็เป็นหกลบ
โอ้โอ้ อ่า
สี่กี้ต่อ
หมายถึงว่า อันนี้ฟืมนี่เขาเลยฟืม45เนาะ
แมน
45ลบ แม่นบ่
45ลบ
โอ้45 ลบลบ
พอเขาก็เอิ้นว่าเอิ้นพุ่ม 45เพิ่นก็เอาไม่เลยผู้ขายนะผู้ซื้อนะมันรู้จักกันดีไหม
ลบหนึ่ง เออเออ แม่นอยู่อันนี้เขาอยาก
เออ
หาเทียมมีคนสนใจอยากถามนะ
แมนเขาต้องสั่ง
อัน ฟืมนี่อัน เขาเรียกว่าฟืม45ลบ45ลบ
แม่
ลบหนึ่งมี80เซน
เออผู้ขายเพิ่นมันจะรู้เลยแต่ว่า
เออ คือ 80เซน
ในเบิดอันในลบเดียวบ่80เซนต่อลบหนึ่งบัดนี้มันเป็นจากพันเซนก็บ่รู้แล้วบัดนี้
ในเคลียร์หกนี่เออ
เลยเอาเลย
ก็เอา 80เอา80 คูณ
80 ลบเออคูณเท่าไหร่
45
แม่น
เออ เป็นจำนวนเส้นไหม
แม่น
เอาลังหูเขาเจ้าอันนี้ไหม
พลคน60 ก็มีดิ
เขาเจ้าเอา 50
เพิ่ม50กว่าก็มี
50ตั้มผ้าถุงนี่นะ
แม่นเพิ่ม60ก็มี
มันก็สิบ่ เอามันก็สิบ่หนาคักตึบบ่
ก็ใส่แค่เส้นน้อยลงไปอี้กใส่ระบบน้อยลงไปอีก
โอ ใส่เกียร์น้อยสิ อืม ไอ้ใส่ไหมเส้นน้อยสิ
แม่นใส่ไหมลงไป
อืม
มันก็งามเป็นปันกระดาษคนแบบนั้นนะ
ตัวงามคักติมันก็
แม่น
อัน
ต้นทุนสูง
ฟืมใหญ่เท่าใดก็แฮงงามกว่านั้นติโอ้
แม่น
ไอ้
ปื้มเท่าใดหังตาดีเท่านั้น
แสดงว่าอย่างน้อยต้อง 45เนาะ
แล้วบัดนี้ แม่นบัดนี้
คัน 40มันสิบางเนาะ
40เฮ็ดบ่ได้เลย
บ่นุ่งบ่เป็นตานุ่งติ
แล้วคุณก็เรียกหมองซื้อนำดิ
ติ
ซื้อถึงจะค่อยว่ามันมีเจ้าขายถึงจะค่อยได้ดิ
อัน
เจ้าใดเคยซื้อค่อยได้
เพราะว่าเขาเสียฝีมือเนาะบ่ตัวกันว่าซั่น
ปื้มเนี่ย เออยามเนี่ยปื้มมันของแท้มีเหล็กนี่แก
โอ้เหล็ก
มันเป็นประทับตาของไปของมันเลยว่า
เขาเรียกเขาเรียก เขาเรียกอัน
มันเป็นแผ่นเหล็กมาจาก
ฟันเหล็กหรือแขวเหล็กนี่เนาะเขา
มันสแตนเลส
สแตนเลสโอ้
แล้วมันก็ซื้อเป็นหมองน้ำ
มันคงมันคงดีเนาะแน่นหนาดี
แม่นแล้วก็ซื้อเขาก็หาซื้อ